สวัสดีครับ ผมภูมิ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับสายพานกระสุนและชนิดกระสุนในเกม War Thunder นะครับ สายพานกระสุนจะมีกระสุนเรียงต่อกันเป็นชุดๆ โดยแต่ละชุดจะมีกระสุนแตกต่างชนิดกันไป โดยสามารถพบเห็นได้ทั้งในเครื่องบิน ในรถถัง ในเฮลิคอปเตอร์ และในเรือ การเลือกสายพานกระสุนถือว่ามีความสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะคนที่เล่นเครื่องบิน เพราะสายพานกระสุนแต่ละแบบจะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันไป ตามชื่อของสายพานกระสุน ซึ่งหลักๆแล้วจะมีอยู่ 7 ประเภท ไม่นับสายพานกระสุนแบบ default เช่น 1. Universal สายพานกระสุนครอบจักรวาลที่สามารถเอาไปยิงอะไรก็ได้ 2. Air Target เหมาะสำหรับยิงอากาศยาน และสามารถยิงเป้าหมายภาคพื้นดินที่ไม่มีเกราะได้ 3. Tracer เป็นสายพานกระสุนที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะกระสุนทุกลูกจะเป็นกระสุน2วิถีทำให้สามารถเล็งยิงได้ง่ายขึ้น แถมกระสุนในสายพานนี้ส่วนมากจะเป็นกระสุนที่ทำให้ข้าศึกติดไฟได้ง่ายขึ้นด้วย 4. Night คุณสมบัติคล้ายกับ Tracer แต่กระสุน2วิถีจะมีไฟน้อยกว่าทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัย และทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น 5. Ground Target เป็นสายพานกระสุนที่เหมาะสำหรับเอาไว้ยิงภาคพื้นดิน และรถเกราะบางชนิด 6. Armor Target เป็นสายพานกระสุนที่เหมาะสำหรับยิงรถเกราะและรถถัง แถมยังเหมาะสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ต้องยิงป้องกันตัวเองไปข้างหลัง เพราะด้านหน้าของเครื่องบินศัตรูจะมีเกราะหนา 7. Stealth ผู้เล่นที่มีประสบการณ์มักจะใช้สายพานชนิดนี้ เพราะสายพานนี้จะไม่มีกระสุน2วิถี ซึ่งจะทำให้เราและศัตรูนั้นไม่เห็นกระสุนที่ยิงออกไป เหมาะสำหรับซุ่มโจมตี ซึ่งในแต่ละสายพานกระสุนก็จะมีกระสุนแตกต่างกันออกไป ตามพาหนะที่เราเลือกเล่น และจะเรียงกันยิงเป็นชุดๆ ถ้าหากเรายิง กระสุนที่อยู่ทางซ้ายจะออกไปก่อน จนถึงทางขวา และวนซ้ำกลับมาที่ทางซ้ายใหม่ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆกระสุนในเกมนี้มีอยู่หลากหลายชนิด ซึ่งถ้ามานั่งท่องทีละชนิดก็คงจะจำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคการอ่านแบบง่ายๆอยู่ ถ้าเราสังเกตที่ชื่อย่อของกระสุนจะมีตัวอักษรต่างๆเรียงต่อกัน ซึ่งตัวอักษรแต่ละตัวก็จะมีความหมายของมัน โดยหลักๆแล้วจะมีตัวอักษรที่ควรจำได้อยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือ AP HE และ F อักษรพวกนี้จะอยู่นำหน้าตัวอักษรทุกตัวเลยยกเว้น F ที่จะอยู่ข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้าง ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงเอฟเฟกต์ของมันที่มีผลต่อเป้าหมาย เช่น AP กระสุนเจาะเกราะเอาไว้ยิงอะไรก็ตามที่เกราะหนาๆ HE กระสุนระเบิด เอาไว้ยิงอะไรก็ตามที่ไม่มีเกราะหรือเกราะน้อย F กระสุนสะเก็ด และตัวอักษรที่ต่อท้ายก็คือคุณสมบัติเพิ่มเติมของกระสุนชนิดต่างๆ เช่น T กระสุน2วิถี I กระสุนติดไฟ ดอกจัน กระสุนแต่งอากาศ โอเค เรารู้ความหมายของแต่ละตัวอักษรไปแล้ว ทีนี้เรามาลองอ่านกัน AP I กระสุนเจาะเกราะติดไฟ HEFIT กระสุนระเบิดสะเก็ดติดไฟ2วิถี FIT ดอกจัน กระสุนสะเก็ดติดไฟ2วิถีแตกอากาศ เห็นไหมครับอ่านง่ายจะตาย แล้วก็จะมีกระสุนอีกบางชนิดที่จะมีตัวอักษรย่อแปลกๆ ซึ่งในเกมนี้ก็มีไม่กี่ชนิดหรอกครับ ถ้าถามผมว่ามันมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าในวิกิก็ไม่ยอมบอกมาเลย แล้วก็มันมีให้แค่นี้นะ ตัวอักษรที่มันแปลกๆหน่อย และในกระสุนบางชนิดของเยอรมันก็จะมีคำว่า Minengeschoss ต่อท้ายของชื่อกระสุน ถ้าเจอคำนี้ต่อท้ายเนี่ยแสดงว่ากระสุนชนิดนั้นเป็นกระสุนชนิดพิเศษที่มีดินระเบิดเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชนิดของสายพานกระสุนและกระสุนชนิดต่างๆ หวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเล่นเกมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ